วันนี้มีภาษาไทยเสริมความรู้มาให้นะคะ เป็นการทบทวนคำไทยเจ็ดชนิด ที่เราเคยเรียนไปแล้วในป ห้า มีคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทาน วันนี้เราจะทบทวนแค่สองคำพอนะคะ น่าจะใช้เวลามากพอสมควร ครูมีแบบฝึกหัดให้ด้วย ให้นักเรียนทดลองทำดูค่ะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำนาม คำนามคืออะไร คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ เช่น ครูนักเรียนดินสอโต๊ะบ้านโรงเรียน แต่มันไม่ได้มีเท่านั้น มันแบ่งออกเป็น ห้าชนิด ชนิดที่หนึ่งนะคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือสามัญนาม สามัญนามก็คือคำนามที่เป็นชื่อทั่วๆไปพบได้เรื่อยๆบ่อยๆ มีมากมาย เป็นคำพื้นๆที่ใช้เรียก เช่นคำว่าสัตว์ คำว่าพืช คำว่าสถานที่ โรงเรียน จังหวัด คน ขนม นะคะ ผลไม้ ทุเรียน เรายังไม่ได้แยกพันธุ์ มันก็ยังเป็นสามัญนามนะคะ ตัวที่สองคือวิสามานยนาม วิสามานยนามก็จะต้องมีความพิเศษตรงที่มันเป็นชื่อเฉพาะ มีสิ่งเดียว มีอันเดียว มีที่เดียว โดยเฉพาะชื่อและนามสกุลของคนนะคะ ชื่อวันเดือนปี ชื่อจังหวัด ชื่อประเทศ ชื่อเกาะ ชื่อโรค ระบุชัดลงไป อย่างเช่น โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ อย่างนี้เป็นวิสามัญนาม แต่ถ้าบอกว่าโรคหัวใจ มีเยอะแยะเป็นแบบที่หนึ่ง ไม่สับสนนะ ตัวที่สามค่ะ สมุหนาม อันนี้เป็นนามแบ่งพวกนะคะ สังเกตง่ายๆ มันจะคล้ายกับลักษณะนาม แต่มันจะบอกปริมาณ และมันจะต้องอยู่หน้านามเท่านั้น เช่นคำว่าฝูง นก โขลง ช้าง กอง บรรณาธิการ บริษัท อะไรก็ว่าไปนะคะ ชื่อกรมกลองต่างๆ แผนก คณะ ทีม แล้วตามด้วยคำนาม ตัวที่อยู่ด้านหน้าเรียกว่า สมุหนาม อันที่สี่ลักษณะนาม ตัวนี้เป็นละเป็นนามที่แปลกไปจากตัวอื่น เพราะตัวมันไม่ใช่นามค่ะ เป็นสิ่งที่เราใช้เรียกนามมากกว่า เรียกตามลักษณะของมัน เช่น ดินสอเป็นแท่ง ปากกาเป็นด้าม มีดเป็นเล่ม หมาเป็นตัว ช้างเป็นตัว ถ้าเป็นช้างป่า ช้างเป็นเชือก ถ้าเป็นช้างบ้าน ช้างเป็นช้าง ถ้าเป็นช้างทรง นะคะ แต่ถ้าช้างมาเยอะๆ เรียกว่าโขลง นะ แต่ในทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นลักษณะนามต่างจากสมุหนาม คือมันอยู่หลังนาม อยู่หลังจำนวนนะคะ สุดท้ายค่ะ อาการนามก็คือ นามที่ถูกสร้างขึ้นจากคำกริยา และวิเศษ โดยจะมีสองคำ คือคำว่าการบวกคำกริยา เช่นการนั่ง การกิน การพักผ่อน การทำความสะอาด การทำการบ้าน เป็นนามค่ะ หรือขึ้นต้นด้วยคำว่าความก็ต้องบวกด้วยวิเศษ เช่น ความสุข ความทุกข์ ความโลภ ความโกรธ ความดี ความพยายาม ก็เป็นอาการนามด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อไปว่า เมื่อเรารู้ความหมายของมันแล้ว ตัวอย่างค่ะ วิสามัญนามครูบอกว่าพบได้โดยทั่วไปมีมากมาย ถนน คลอง ผลไม้ โรงเรียน คุณครู กระทรวง การไฟฟ้า แต่ถ้าบอกว่าการไฟฟ้าบ้านฉาง อันนี้เฉพาะนะคะ แต่ถ้าการไฟฟ้ามีทั่วเลยค่ะ ทุกอำเภอ ทุกจังหวัด ชนิดที่สองที่ให้ตัวอย่างคือวิสามัญนาม เฉพาะเจาะจงมีเพียงหนึ่งเท่านั้น เช่นชื่อคน โรงเรียนแล้วก็ตามด้วยชื่อโรงเรียนวัดบ้านฉาง ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า อย่างเงี้ยคือเฉพาะลงไป สมุหนามก็จะขึ้นต้นเขา เช่น ฝูงวัวควาย โขลงช้างป่า ทีมฟุตบอล คณะคุณครู แผนกสูตินรีเวชกรรม บริษัทหาไม่จำกัด ชุดประดาน้ำ ทีมชาติ ประมาณนี้นะคะ จะบอกถึงปริมาณ ส่วนลักษณะนาม เป็นเล่ม เป็นด้าม เป็นขนัด เคยได้ยินใช่ไหมคะ เป็นขนัดใช้กับสวน เป็นปากใช้กับอุปกรณ์หาปลา เช่น แหอวน พงพาง มีทางเข้ามีปากแต่ไม่มีทางออก หลังใช้กับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นโตๆ ปื้นใช้กับเลื่อย เลาใช้กับขลุ่ย เต้าใช้กับค้อน จีบใช้กับหมากพลู ตัวใช้กับสัตว์ ส่วนอาการละนามจะถูกสร้างให้เป็นคำนามนะคะ มันคือการบวกกริยา เช่นการเดินทาง การทำสมาธิ การวิ่ง ส่วนความขอให้บวกวิเศษ ก็จะกลายเป็นอาการละนาม เช่นความดี ความงดงาม ความสุข แยกออกนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู ตัวอย่าง ถนนสายนี้สร้างโดยบริษัทรับเหมา ถนนไม่ได้พูดถึงใครใช่ไหมคะ เป็นประธานในประโยคค่ะ บริษัทรับเหมาก็ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจง ก็ใช้เป็นกรรมในประโยคได้ด้วย หน้าที่ของนามเป็นทั้งประธานและกรรมนะคะ ตัวอย่างที่ครูให้ในข้อหนึ่งเป็นนามทั่วไป ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ ร้านพรแหนมเนือง เห็นไหมคะ บอกชื่อมาเสร็จเรียบร้อย ร้านนี้ร้านเดียว อยู่บนถนนสายสามสิบหก ไอ้คำว่าสายสามสิบหกเนี่ยทำให้ถนนสายสามสิบหกกลายเป็นนามชี้เฉพาะว่าไม่ใช่ถนนสายอื่นนะคะ ตัวอย่างสมุหนามเช่น โขลงช้างป่าพากันออกมาหาอาหาร โขลงอยู่หน้าคำนามเป็นสมุหนามนะคะ บอกปริมาณ ข้อที่สี่ลักษณะนามเนี่ยคือนามบอกลักษณะ สิ่งที่มันจะตามคือตามหลังคำนามหรือไม่ก็ตามหลังจำนวน เช่นคำว่าฝูงเมื่อกี้ครูบอกเป็นสมุหนามได้ใช่ไหม แต่คราวนี้มันตามหลังคำนามค่ะ วัวฝูงนี้เดินผ่านบ้านเป็นสิบหลังไปกินหญ้า ฝูงเป็นลักษณะนามของวัวมากมาย และหลังเป็นลักษณะนามของบ้าน เห็นไหมคะ วิธีการใช้ สุดท้ายค่ะ อาการละนาม ส่วนมากจะใช้เป็นประธานนั่นแหละซะส่วนใหญ่ การออกกำลังกายช่วยสุขภาพดีได้ เห็นไหมคะ เป็นการบวกกับคำกริยา อ่ะ ลองสิ แบบฝึกหัดบอกชนิดของมัน บอกได้หรือเปล่า บอกได้หรือเปล่า นะคะ แมดแม็กถนนโลกัน เสนอบ่ายโมงสามสิบทางช่องโมโน ทเวนตี้ไนน์ เป็นอะไรคะ เป็นอะไร เป็น สามานยนามใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสามานยนามใช่ไหม เพราะอะไร มันบอกชื่อของภาพยนตร์กับบอกชื่อของช่อง อ่ะ ข้อสองล่ะ ตอบค่ะ คุณครูมาลงทะเบียนรับวัคซีนได้ที่อาคารมะลิวัน คุณครูมาลงทะเบียนรับวัคซีนได้ที่อาคารมะลิวัลย์ คุณครูเป็นอะไรจ๊ะ ใช่ เป็นสามัญใช่ไหม วัคซีนล่ะคะวัคซีน ได้ไหมคะ สามัญนาม ส่วนคำว่าอาคารก็เป็นสามัญนาม แต่พอเจอมะลิวัลย์เข้าไป กลายเป็นอะไรขึ้นมาทันที วิสามัญนามขึ้นมาทันที เพราะมันมีชื่อเฉพาะด้วยนะคะ ข้อที่สามลองค่ะ สัญญาเบลริงฉบับนี้เป็นการเอาเปรียบประเทศไทย สัญญาเบลริง สัญญาเบลริง เป็นชื่อใช่ไหม ถ้าเป็นชื่อมันเป็นอะไร วิสามัญนาม ฉบับ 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 ตามหลังคำนามมันเป็นอะไร เป็น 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 ลักษณะนาม การเอาเปรียบ การบวกกริยาเอาเปรียบ เป็นอะไรคะ อาการละนาม ใช่ ประเทศไทย โอ้ อันนี้หมูมาก ตอบว่าอะไรคะ วิสามัญนาม อ่ะ ไปข้อที่สี่ โขลงอยู่หน้าช้างลูก โขลงอยู่หน้าช้าง โขลงช้างเขตป่าละอูออกมาหากินในเขตชุมชน โขลงอยู่หน้าช้างเป็นอะไร เป็นอะไร เป็น สมุหนาม ใช่ไม่ใช่ เขตป่าละอู มีชื่อมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเขตป่าละอูเป็น วิสามานยนาม ชุมชน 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 ไม่เฉพาะ ไม่เจาะ ไม่จง เป็นอะไร สามานยนาม ข้อที่ห้า การนั่งหลังงอนานๆ อาจเกิดอาการออฟฟิศซินโดรม การนั่ง ขึ้นต้นว่าการ ตามด้วยกริยาว่านั่งเป็นอะไร เป็นอะไร เออ ลักษณะนาม ใช่ ออฟฟิศซินโดรม เป็นชื่อโรคปวดคอที่นั่งทำคอมนานๆ เป็นอะไรคะ ถูกค่ะ วิสามานยนาม ข้อที่หก แผนกบัญชีขอสำเนาบัตรประชาชนด้วยนะคะ แผนก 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 มีตัวอย่างเนาะ มีตัวอย่างเนาะ แผนก แผนกเป็นอะไร สมุหนามใช่ไหม บัตรประชาชนเป็นอะไรคะ ใช่ นามทั่วไป ถูกต้องค่ะ นักบาสทีมนี้มีความหวังจะพิชิตเหรียญทอง ทีมตามหลังนักบาสนะคะ ไม่ได้ขึ้นต้นนะคราวนี้ ทีมน่าจะเป็นอะไร ติ๊กตอก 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 เป็น ลักษณะนามใช่ไหม ความหวัง ความหวัง ความหวังเป็น อาการนามใช่ค่ะ เหรียญทอง เป็นอะไรคะ มากมายเยอะแยะที่ไหนก็มีเป็น สามัญนาม กระเป๋าชาแนล บอกยี่ห้อมาเสร็จเลย เห็นไหมคะ ถ้าแบบนี้ต้องเป็นอะไรคะ วิสามัญนาม มีราคาถึง หกหมื่น บาท บาทเป็นหน่วยเรียกเงินใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรลูก ลักษณะนาม ถูกกันบ้างไหมเนี่ย ต่อไป นิทานอีสปได้รับความนิยมไปทั่วโลก นิทานอีสปเป็นนิทานที่อีสปเล่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็น วิสามานยนาม ความนิยม ความนิยมเป็น เป็น เป็นออ่าง เออ อาการละนาม โลก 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 โลกมีใบเดียว ไม่ใช่ดาวเคราะห์ทั่วไป เป็น วิสามานยนาม โอเคนะคะ ข้อสุดท้ายแหละ ชุดตรวจโควิด ลงอำเภอ ลงตรวจอำเภอบ้านฉางครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย อ้าว ลืมคำว่าราย ชุดก็คือกลุ่มบุคคลที่จะลงมาตรวจ เพราะฉะนั้นชุดต้องเป็นอะไรคะ สมุหนาม อำเภอบ้านฉาง บอกอำเภอด้วย เป็น วิสามัญนามใช่ค่ะ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย รายเป็นลักษณะการนับจำนวนบุคคล เพราะฉะนั้นรายเป็น ลักษณะนาม ถูกบ้างไหม ถ้าถูก เอาไป ยิ้มยิ้ม ถ้าไม่ถูก เอาไป เบี้ยวเบี้ยวบูดบูด เลือกเอาค่ะ ชนิดต่อไปค่ะ ชนิดต่อไป คราวนี้เราจะต้องมาทบทวนอีกหนึ่งสักหนึ่งชนิดก็คือคำสรรพนาม คำสรรพนามเนี่ย เป็นคำที่ใช้เรียกแทนคำนาม นะคะ มันก็เลยมีการแทนในรูปลักษณ์ต่างๆ แบบที่หนึ่งที่เราจะคุ้นกับมันก็คือบุรุษสรรพนาม ใช้แทนคนนี่แหละค่ะ คนสัตว์สิ่งของ แต่มันจะมีเวลาพูดกันว่าบุรุษที่หนึ่งก็คือผู้พูด เรา ผม อีฉัน ข้าพเจ้า กู ข้า บุรุษที่สอง แทนใคร คนฟัง กูพูดกับมึง ฉันพูดกับเธอ ผมพูดกับคุณ เราพวกพูดกับพวกคุณ นะ หรือ ดิฉันพูดกับท่าน เป็นผู้ฟังนะคะส่วนบุรุษที่สามแทนคนที่เราพูดถึงเขา หนึ่งกับสองคุยกันถึงสามเช่น คุณคะ ฉันว่า มันคงขาหักแล้วแหละ อ่า ภรรยาพูดกับสามีว่าหมาขาหัก ใช้มันแทนหมาอย่างนี้นะคะ เราเรียกมันว่าบุรุษสรรพนาม อันนี้เราใช้บ่อยอยู่แล้ว อันที่สองค่ะ ประพันธสรรพนาม ตัวนี้ตัวยาก แต่มันมีที่สังเกตคือที่ซึ่งอัน สามตัวเท่านั้นเองค่ะ ประพันธสรรพนามจะทำหน้าที่ในการเชื่อมคำ นะคะ ทำให้คำนามที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยถูกนำมาใช้ซ้ำได้อีกโดยที่ไม่ต้องพูดถึงอีก เช่น นักเรียน ที่ จะรับทุน มาพบคุณครูด่วน นักเรียนที่จะรับทุนมาพบคุณครูด่วน ก็คือนักเรียนคนไหนคะ ก็คนที่จะรับทุน เราจะไม่พูดซ้ำ ก็เป็นนักเรียนมาพบคุณครูกับนักเรียน จะรับทุน นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอมันอีกครั้งในประโยคความ สอน ที่ซึ่งอันจำให้ดี มีอีกคำหนึ่งด้วย คำว่า ผู้ ที่ซึ่งอันผู้ อ่า หมดนี่เลย โอเคนะ ต่อไป นิยมสรรพนาม นิยมสรรพนาม อย่าอ่านว่านิยมนะลูก นิยมสรรพนามก็คือสรรพนามบอกความชี้เฉพาะ แต่ตัวมันจะต้องอยู่โดดๆ อยู่หน้าประธานด้วยค่ะ นี่ นั่น โน่น นี้ นั้น โน้น เช่น นี่ กองผ้าเอาไปซักสิ นี่เนี่ยแทนอะไรคะ แทนกองผ้า นั่น วางเลย วางให้เท่าๆกันนะ นั่นก็คือสถานที่ที่เราชี้ไปให้เขาเอาของไปวาง โน่นมากันเต็มเลย ก็แทนนักเรียนที่พากันเดินมาหาครู อย่างนี้นะคะ มันมักจะอยู่ต้นประโยคนะคะ แทนสิ่งที่เราพูดถึงโดยที่เราจะไม่กล่าวถึงมันอีก เราเรียกมันว่านิยมสรรพนาม ต่อไปชนิดที่สี่คืออนิยมสรรพนาม ก็เป็นสรรพนามแทนสิ่งที่เราไม่ได้ชี้เฉพาะลงไปนะคะ ส่วนมากเราจะเจอมันในลักษณะของคำถามแต่ไม่ถามค่ะ เช่น ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย ใครๆในที่นี้ไม่ได้ถามแต่บอกใครทุกคน หรือมีอะไรในตู้เย็นก็ทานไปก่อนนะลูกแก้หิว อะไรในที่นี้คืออะไรก็ได้ ขนม ข้าว อะไรแล้วแต่คุณแม่วางไว้ในตู้ หรือ อืม ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ก็คือสิ่งใดก็ได้ที่อยู่ในโลกเนี่ยเป็นอนิจจังไม่มีความยั่งยืน หรือทำไมถึงต้องเป็นเรา อย่างนี้ไม่ได้ถามนะคะ เพียงแต่ตัดพ้อว่าทำไม แบบที่ห้า เราเรียกมันว่าปริจฉาสรรพนาม อันนี้คำถามแน่นอนค่ะ ถามแน่นอนค่ะ ต้องตอบนะคะ เช่น ใครมาโรงเรียนวันเสาร์ได้บ้าง ต้องตอบค่ะ หรือคุณแม่ทำอะไรให้เราทาน หรือที่ไหนมีรับตรวจโควิด หรือแห่งใดเป็นที่แพร่ระบาด อย่างนี้ต้องตอบนะคะ จึงเป็นปริจฉาสรรพนาม ปริจฉาแปลว่าคำถามลูก แบบสุดท้ายคือวิภาคสรรพนาม วิภาคสรรพนามเป็นคำนามที่แสดงให้เห็นตามจำนวนแยกออกเป็นหลายส่วน มีคำว่าต่าง คำว่าบ้าง คำว่ากัน เช่น นักเรียนต่างวิ่งกันหลบฝนเข้าอาคาร แปลว่าทุกคนทำ หรือแบ่งขนมให้กันกิน คือทุกคนได้รับส่วนแบ่งนะคะ เป็นสรรพนามแทน ใช้ยังไงล่ะ บุรุษสรรพนามใช้ได้เหมือนนามเลยค่ะ เขาเดินเข้าไปทักทายหล่อนอย่างคุ้นเคย เขาเป็นประธานได้เห็นไหมคะ เป็นได้นะคะ หล่อนเป็นกรรมได้ไหม ได้ค่ะ หรือจะเอาหล่อนมาทักทายเขา หล่อนเป็นประธานก็ได้นะคะ ทุกวันฉันจะทำอาหารไปถวายท่านที่วัด ฉันกับท่าน ท่านในที่นี้ก็แทนพระนะคะ ประพันธสรรพนามก็จะใช้แทนนามเชื่อมประโยค เช่น เด็กๆ ซึ่งผู้ปกครองพามาด้วยให้มารอตรงนี้ อันนี้ก็คือเด็กๆนั่นแหละ แทนแต่ไม่พูดซ้ำแล้ว ใช้คำว่าซึ่งแทนนะคะ ข้อที่สาม นิยมสรรพนามจะอยู่ต้นประโยคนะคะ แทนคำนามได้เลย โน่นแหละเดินไปให้ถึงพร้อมกัน เราก็ชี้ไปสถานที่ โน่นก็แทนสถานที่ที่นักเรียนต้องเดินไปให้ถึงพร้อมกัน อนิยมสรรพนามอยู่ต้นประโยคนะคะ ใครๆก็ชอบขนมเค้ก อะไรก็ไม่ถูกใจเธอ ไม่ใช่คำถามเห็นไหมคะ ส่วนปริจฉา ตั้งต้นเหมือนกันค่ะ แต่เป็นคำถาม ทำไมเขาหนีเรียนวันนี้ ใครเดินตามมาล่ะ อันนี้ต้องตอบนะคะนักเรียน ส่วนสุดท้ายนะคะ วิภาคสรรพนามเป็นนามแบ่งส่วน ต่างบ้างกันจำได้ไหมคะ น้องอนุบาลต่างก็วิ่งหลบฝนเข้าอาคารเหมือนที่ครูบอกเมื่อตะกี้ เงาะในเข่งบ้างก็เน่า บ้างก็ดี บ้างในที่นี้คือเงาะบางส่วนนะคะ เน่าบางส่วนก็ดี ทีนี้มาเล่นเกมล่าหาสรรพนามกันเถอะ ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็วงกลมเลย ดูนะคะ ป้าของฉันเป็นแม่ค้าข้าวแกง มีไหมลูกมีไหม ป้าของฉันเป็นแม่ค้าข้าวแกง มีหรือเปล่า มีคำหนึ่ง ฉันใช่ไหม วันๆท่านก็อยู่แต่ร้านขายอาหาร มีไหมคะ มีไหมคะ ท่านไงลูกใช่ไหม ท่านไงคะ ที่ไหนก็ไม่ไปกลัวเสียรายได้ มีไหมคะ ก็ที่ไหนไงลูก ไม่ใช่คำถาม ใช่ไหม เออ บางวันทำแต่แกง บางวันมีขนมเสริมด้วย มีไหม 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 ใครตอบอันนี้ได้เก่งมาก คำว่าอะไรลูก คำว่า บ้าง ใช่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  บางวัน เป็นนามอะไรคะ เป็นนามอะไรคะ เป็นวิภาค นี่ก็สายแล้ว ฉันไปช่วยท่านขายของดีกว่า นี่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 เป็นอะไรลูกเป็นอะไร นิยมะ ฉันเป็นบุรุษ ท่านเป็นบุรุษ ป้าขานุ้ยมาช่วยค่ะ ฉันตะโกนบอก เจออีกแล้วค่ะ ฉันเห็นไหมคะ ใครมา ต้องตอบไม่ตอบ ปริจฉาใช่ไหมลูก นุ้ยเหรอ ป้ายิ้ม นั่นบอกถึงความสุขของป้า เจอนั่นอีกแล้วค่ะ ใช่หรือไม่ ใช่ เอามาค่ะ ท่านก็อายุป่านนี้แล้ว มีไหมลูก มีไหม ถูก คำว่าท่านไง ทำไมยังทำงานหนัก มีไหมคะ มีไหมคะ มีปิดฉาไง ป้าเคยสอนว่า ทุกคนต่างมีงานมีหน้าที่ต้องทำ เห็นวิภาคสักคำไหมคะ วิภาค วิภาค ต่างไงลูก แม้แต่ป้าซึ่งอายุมากก็ต้องทำงาน เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมที่ซึ่งอัน เออ นั่นละ โน่นลูกค้ามาแล้ว ขายของเถอะจ้า โน่น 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 ค่ะ หนูพร้อมเสิร์ฟแล้ว หนูเป็นบุรุษที่หนึ่งใช่หรือไม่ นั่นคือความสุข มีไหมคะ นั่น ที่ได้ทำงาน คำว่าที่ ช่วยป้า ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขึ้น นี่เองการช่วยคนอื่น มันดีเช่นนี้ หมดแล้ว ถูกหรือเปล่าคะ ถูกนะ วันนี้สองคำก่อน ถูกบ้างไหม ประเมินตัวเองนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะเรียนในครั้งต่อไป ก็จะเป็นคำกริยา กับคำบุพบท เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ